สำนักงานขนส่งจังหวัดยโสธร โดยนางจินตนา สูตรมงคล ขนส่งจังหวัดยโสธร โครงสร้างสำนักงานขนส่งจังหวัดยโสธร ประกอบด้วย งานบริหารงานทั่วไป กลุ่มวิชาการขนส่ง ฝ่ายทะเบียนรถ ฝ่ายตรวจสภาพรถ ฝ่ายใบอนุญาตขับรถ สำนักงานขนส่งสาขาประกอบด้วย สำนักงานขนส่งจังหวัดยโสธร สาขาอำเภอเลิงนกทา สำนักงานขนส่งจังหวัดยโสธร สาขาอำเภอมหาชนะชัย พื้นที่เขตความรับผิดชอบ สำนักงานขนส่งจังหวัดยโสธร มีพื้นที่เขตรับผิดชอบ ได้แก่ อำเภอเมืองยโสธร อำเภอทรายมูล อำเภอป่าติ้ว และอำเภอคำเขื่อนแก้ว สำนักงานขนส่งจังหวัดยโสธร สาขาอำเภอเลิงนกทา พื้นที่เขตความรับผิดชอบ ได้แก่ อำเภอเลิงนกทา อำเภอกุดชุม อำเภอไทยเจริญ สำนักงานขนส่งจังหวัดยโสธร สาขาอำเภอมหาชนะชัย มีพื้นที่เขตความรับผิดชอบ ได้แก่ อำเภอมหาชนะชัย และอำเภอค้อวัง กรอบอัตรากำลัง สำนักงานขนส่งจังหวัดยโสธร และสาขา มีกรอบอัตรากำลังดังนี้ ข้าราชการมีจำนวนทั้งสิ้น 24 คน พนักงานราชการมีจำนวนทั้งสิ้น 11 คน ลูกจ้างประจำและลูกจ้างชั่วคราว มีจำนวนทั้งสิ้น 4 คน พนักงานจ้างเหมาบริการมีจำนวนทั้งสิ้น 19 คน รวม 58 คน ข้อมูลการจดทะเบียนรถ ณ วันที่ 31 กรกฎาคม 2565 รถตามพระราชบัญญัติรถยนต์ รวมทั้งสิ้น 219,126 คัน รถตามพระราชบัญญัติการขนส่งทางบก รวมทั้งสิ้น 7,133 คัน ข้อมูลใบอนุญาตขับรถและผู้ประจำรถ ณ วันที่ 31 กรกฎาคม 2565 รถตามพระราชบัญญัติรถยนต์ พ.ศ. 2522 มีจำนวนทั้งสิ้น 222,056 ฉบับ รถตามพระราชบัญญัติการขนส่งทางบก พ.ศ. 2522 มีจำนวนทั้งสิ้น 19,892 ฉบับ ข้อมูลเส้นทางการเดินรถโดยสารประจำทาง หมวด 1 มีจำนวน 1 เส้นทาง หมวด 2 จำนวน 6 เส้นทาง หมวด 3 จำนวน 17 เส้นทาง หมวด 4 จำนวน 3 เส้นทาง รวม 26 เส้นทาง ข้อมูลการจัดเก็บภาษีรถตามพระราชบัญญัติรถยนต์ พ.ศ. 2522 และพระราชบัญญัติการขนส่งทางบก พ.ศ. 2522 ปีงบประมาณ พ.ศ. 2563 ยอดรวมทั้งสิ้น 170,024,956.45 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 55.55% ปีงบประมาณ พ.ศ. 2564 ยอดรวมทั้งสิ้น 171,855,500 1,054.92 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 1.06% ปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ยอดรวมทั้งสิ้น 149,906,288.6 ล้านบาท ซึ่งเป็นข้อมูลณวันที่ 27 กรกฎาคม 2565 ประเด็นตรวจติดตาม 1. การตรวจวัดค่าควันดำเพื่อป้องกันฝุ่นละออง PM 2.5 สำนักงานขนส่งจังหวัดยโสธร ได้มีการดำเนินการตรวจวัดค่าควันดำเพื่อป้องกันฝุ่นละออง PM 2.5 โดยมีการดำเนินการตรวจรถยนต์ของประชาชนทั่วไปในสำนักงาน และการตั้งจุดตรวจบริเวณถนนสายหลักและสายรอง พร้อมกับตรวจวัดค่าควันดำของรถราชการ โดยมีผลการดำเนินการดังนี้ ข้อมูลตรวจรถประชาชนทั่วไปในสำนักงาน และการตั้งจุดตรวจ รถโดยสารจำนวนรถที่ตรวจ 361 คัน ตักเตือน 2 คัน ไม่พบค่าควันดำที่เกินเกณฑ์มาตรฐาน รถบรรทุกจำนวนรถที่ตรวจ 3,711 คัน ตักเตือน 11 คัน ไม่พบค่าควันดำที่เกินเกณฑ์มาตรฐาน รถยนต์ทั่วไปจำนวนรถที่ตรวจ 2,832 คัน ตักเตือน 9 คัน ไม่พบค่าควันดำที่เกินเกณฑ์มาตรฐาน รวมจำนวนรถที่ตรวจ 6,904 คัน ตักเตือนจำนวน 22 คัน ไม่พบค่าควันดำที่เกินเกณฑ์มาตรฐาน ผลการดำเนินการตรวจวัดค่าควันดำของรถราชการ รถตามพระราชบัญญัติรถยนต์ พ.ศ. 2522 จำนวนรถที่เข้ารับการตรวจ 397 คัน จำนวนรถที่ผ่านเกณฑ์มาตรฐาน 394 คัน จำนวนรถที่ไม่ผ่านเกณฑ์มาตรฐาน จำนวน 3 คัน รถตามพระราชบัญญัติการขนส่งทางบก พ.ศ. 2522 จำนวนรถที่เข้ารับการตรวจ 144 คัน จำนวนรถที่ผ่านเกณฑ์มาตรฐาน จำนวน 144 คัน รวมจำนวนรถที่เข้ารับการตรวจทั้งสิ้น 541 คัน จำนวนรถที่ผ่านเกณฑ์มาตรฐาน 538 คัน จำนวนรถที่ไม่ผ่านเกณฑ์มาตรฐาน 3 คัน 2. การกำกับดูแลความปลอดภัย และมาตรฐานการให้บริการรถโดยสารสาธารณะ 2.1 การตั้งจุดตรวจความพร้อมของรถและผู้ขับรถบนถนนสายหลักและสายรอง ในเขตพื้นที่จังหวัดยโสธร โดยได้ดำเนินการจำนวน 33 ครั้ง เรียกตรวจรถจำนวนทั้งสิ้น 9,546 คัน โดยแบ่งเป็นรถตามพระราชบัญญัติรถยนต์จำนวนรถที่ตรวจ 5,874 คัน พบรถที่กระทำความผิด 487 คัน รถตามพระราชบัญญัติการขนส่งทางบก พ.ศ. 2522 จำนวนรถที่เรียกตรวจ 3,672 คัน พบรถที่กระทำความผิด 171 คัน รวมจำนวนรถที่เรียกตรวจทั้งสิ้น 9,546 คัน พบรถที่กระทำความผิดทั้งสิ้น 658 คัน 2.2 การตั้งจุดตรวจจับความเร็ว และขับรถไม่ชิดขอบทางด้านซ้ายของรถโดยสาร และรถบรรทุกด้วยกล้องเลเซอร์ บนถนนสายต่างๆ โดยมีผลการดำเนินการดังนี้ ตั้งจุดตรวจจำนวน 179 ครั้ง จำนวนรถที่ตรวจจับความเร็ว รถบรรทุก 20,256 คัน รถโดยสาร 980 คัน พบรถที่กระทำความผิด 189 คัน 2.3 การดำเนินงานของศูนย์บริหารจัดการเดินรถระบบ GPS สำนักงานขนส่งจังหวัดยโสธร โดยมีผลการดำเนินการดังนี้ พบรถที่กระทำความผิดจำนวนทั้งสิ้น 443 คัน ทำหนังสือเรียกตัวมาชี้แจงข้อเท็จจริงจำนวน 248 ฉบับ มารายงานตัวแล้ว 122 ราย อยู่ระหว่างการติดตามตัวจำนวน 126 ราย 2.4 จัดโครงการพัฒนาและส่งเสริมผู้ประกอบการขนส่งด้วยรถโดยสารจังหวัดยโสธร เมื่อวันที่ 24 มิถุนายน พศ 2565 โดยมีผู้ประกอบการขนส่งด้วยรถโดยสารประจำทางในจังหวัดยโสธรเข้าร่วมโครงการทั้งหมดจำนวน 9 ราย ผู้ประกอบการขนส่งด้วยรถโดยสารไม่ประจำทางเข้าร่วมโครงการทั้งหมดจำนวน 10 ราย 3. การกำกับดูแลความปลอดภัย และมาตรฐานการให้บริการรถโดยสารสาธารณะ ภายใต้โครงการรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสำคัญ และวันหยุดต่อเนื่อง โดยมีการดำเนินการดังนี้ เทศกาลปีใหม่ พศ 2565 ระหว่างวันที่ 29 ธันวาคม 2564 ถึง 4 มกราคม 2565 เทศกาลตรุษจีน ระหว่างวันที่ 28 มกราคม พศ 2565 ถึงวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พศ 2565 เทศกาลสงกรานต์ พศ 2565 ระหว่างวันที่ 11 เมษายน พศ 2565 ถึง 17 เมษายน พศ 2565 วันแรงงานแห่งชาติ ระหว่างวันที่ 30 เมษายน พศ 2565 ถึง 2 พฤษภาคม พศ 2565 วันวิสาขบูชา ระหว่างวันที่ 13 พฤษภาคม พศ 2565 ถึง 16 พฤษภาคม พศ 2565 วันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษา ระหว่างวันที่ 13 กรกฎาคม ถึง 17 กรกฎาคม 2565 วันเฉลิมพระชนมพรรษา ระหว่างวันที่ 28 กรกฎาคม ถึง 31 กรกฎาคม 2565 สำนักงานขนส่งจังหวัดยโสธรได้ดำเนินงานเพื่อให้บรรลุตามเป้าหมาย และวิสัยทัศน์กรมการขนส่งทางบก เป็นองค์กรแห่งนวัตกรรมในการควบคุมกำกับดูแล ระบบการขนส่งทางถนนให้มีคุณภาพและปลอดภัย